กวนมะม่วงอีกแล้ว กวนมะม่วงไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมือง กวนมะม่วงใส่งา ใครเคยกินบ้าง ไม่เคยกินเหมือนกัน ทำไปทั่ว มีอะไรให้ใส่ก็ใส่ มั่วๆ ไม่ต้องถามว่าใครเคยกินเมื่อเจ้าของไม่เคยกิน ทำให้สวยงามนี่สิ แต่อร่อยนะ อร่อยจริงๆ ใครอยากชิม กดกระดิ่งมา จะส่งมาให้ชิม ทำวันละ10 แผ่นพอ <laughs> เก็บมะม่วงได้กี่ลูกทำเท่านั้น ทำเยอะไม่ดีเมื่อย น่ากิน น่ากิน หอมด้วย หอมหวานมัน เพราะใส่กะทิ กวนมะม่วงใส่กะทิด้วยนะ จะบอกให้ ใส่กะทิชาวเกาะ1 ขวด คิดค้นวิธีใหม่ คิดค้นหาวิธีทำ